ตอนนี้นะคะก็เป็นช่วงเวลาบ่ายสามกว่าแล้วลูกๆกลับมาจากโรงเรียนแล้วนะคะ วันนี้เริ่มต้นคลิปด้วยช่วง บ่ายเลยนะ เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยคุณเต่าก็รีบๆทำอาหารให้กับลูกๆนะคะ แล้ว ก็ไม่ได้ถ่ายเนาะ นอนน้อยด้วยแหละ จากนั้นก็กลับไปนอนต่อ แล้วพอลูกๆกลับมาก็กินแกงเขียวหวานที่ทำไว้เมื่อวานนะคะ แบบนั้น ส่วนน้องมาริยามก็กินมักกะโรนีที่เหลือจ้ะ และเมนูวันนี้นะคะ เป็นเมนูพิเศษเลย คือฉันก็รู้สึกเบื่ออาหาร แล้วก็เบื่อแทนคุณสามีนะคะ เราก็เลยจะทำเป็นเมนูที่เคยทำมานานมากละ แต่ว่าไม่น่าจะได้ทำคลิปอะเนาะ แล้วก็ชอบมาก มันอร่อยมากๆเลย น่าจะเคยทำเมื่อประมาณ4ปีที่แล้วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ แล้วพอนี้จะกลับไปดูสูตรก็หาสูตรเดิมที่เคยทำไม่เจอแล้วนะคะ เราก็เลยโอเค ดูหลายๆสูตรแล้วก็ผสมผสาน บวกกับวิธีการทำสไตล์อียิปต์ด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมามั่วกันค่ะ พูดเยอะแยะมากมาย ยังไม่ได้บอกเลยว่าจะทำอะไร เมนูที่จะทำก็คือ มันฝรั่งเนื้อบดอบชีสนะคะ อินชาอัลลอฮ์ รอดูว่าจะเป็นอย่างไร อันนี้เราก็เอาหอมแขกมาผัดก่อน เพื่อนๆจะใช้หอมหัวใหญ่ก็ได้ค่ะ อย่างที่ KhunTao ดูมามันก็หลากหลายสูตรเนาะ บางคนเขาก็ใช้หอมหัวใหญ่นะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่เนื้อบดลงไป วันนี้ KhunTao จะไม่ใส่เครื่องเทศแบบเป็นชิ้นๆนะ จะใช้แบบผงเครื่องเทศแทน เพราะดิฉันขี้เกียจมาหยิบออกทีหลัง การผัดเนื้อวันนี้ก็จะทำเป็นแบบสไตล์อียิปต์เลยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเพื่อนๆก็ถ้าคิดจะทำก็ปรุงในแบบที่เราชอบเลยค่ะ มันจะมีบางสูตรเหมือนกัน เขาก็จะปรุงเหมือนคนเอเชียใส่อะไรนะ <laughs> ซอสปรุงรสน้ำมันหอยอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกัน มันมีหลากหลายสูตรนะคะ มันสามารถประยุกต์ได้ค่ะ ไม่ต้องแบบยึดติดสูตรใดสูตรหนึ่งนะคะ เอาแบบที่เราชอบ เอาละค่ะ เมื่อผัดไปสุกประมาณนึง ยังไม่ได้สุกดี เราก็จะทำการปรุงเลยนะคะ เราก็จะใส่ tomato paste ลงไปประมาณหนึ่ง เดี๋ยวนะ แล้วก็พริกไทยดำนะคะ ใส่เยอะเลย มันไม่เผ็ดหรอกนะ เพราะว่าปริมาณเนื้อเยอะมากนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีพริกปาปริก้าใส่ลงไปด้วยก็ได้ แต่ของฉันไม่มี และอันนี้ก็คือที่จะใส่เป็นผงเครื่องเทศ Seven Spice ก็คือเครื่องเทศ 7 ชนิดอะไรบ้างฉันก็ไม่รู้ แต่ก็นั่นแหละ ถ้าเพื่อนๆจะทำอ่ะแล้วไม่มีก็ทำแบบสไตล์เอเชียก็ได้ ปรุงไปแบบ ใส่ซอสหอยนางรมอะไรก็ว่าไป หรือจะเอาแค่เกลือพริกไทยก็อร่อยได้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ใส่อะไรนะ อบเชยอะไรอย่างเงี้ยลงไปด้วยใบกะวาน ได้เหมือนกัน เพราะนั่นคือสูตรปกติของคุณเต่า แต่เนี้ยเป็นสูตรใหม่ เอาละค่ะ ประมาณนี้ก็พอไม่ต้องผัดจนเนื้อแห้งนะคะ แป๊บหนึ่ง โอ้ยลืม ยังไม่ประมาณนี้นะคะ ดิฉันลืมใส่เกลือค่ะ เกลือก็ต้องกะให้พอดีนะ ห้ามเยอะเกินนะ เค็มแล้วพังเลยนะคะ เต่าก็ ประมาณช้อนหนึ่งอะ เพราะว่าปริมาณ เนื้อของเราก็เยอะอยู่ แล้วก็มีหอมแขกด้วยนะคะ มันก็จะช่วยทำให้เนื้อหวานขึ้น เอาล่ะ คลุกๆ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปิดแก๊สพักไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเตรียมมันฝรั่งนะคะ ระหว่างนี้เราก็ ปอกมันฝรั่งไปนะคะ จริงๆวิธีการทำเมนูนี้นะ มันไม่ได้ยากหรอก แต่มันจะแบบเสียเวลาเพราะมาปอกมันฝรั่งอะไรแบบนี้นั่นแหละ แล้วก็ ตอนอบด้วยนะคะ จริงๆเมนูอียิปต์อะหรือว่าเมนูฝรั่งหลายๆเมนูอะมันง่ายอะมันปรุงง่ายอะค่ะ ถ้าเรารู้แบบกะเป็นไม่เยอะไปไม่น้อยไปอะไรเงี้ยนะคะ แต่สิ่งที่มันจะ <coughs> อะไรนะ ที่มันยากก็คือต้องอดทนรอ เพราะมันจะใช้การเคี่ยวการอบ มันใช้เวลานาน ต้องคอยเฝ้าดูอยู่เหมือนกันนะคะ เอาล่ะนี่ก็ จะปอกมันฝรั่งค่อนข้างเยอะเลยค่ะ เพราะว่าเราจะ วางตรงชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนนะคะ ดีที่มีพอเนี่ย เมื่อต้นเดือนซื้อมาเยอะไง เฮ้ยไม่ใช่ต้นเดือน กลางเดือนที่แล้วสิ มันเพิ่งต้นเดือน ซื้อมา รีบใช้ก่อน เดี๋ยวมันก่อนที่มันจะเน่าเสียเนาะ เพื่อนๆเคยได้กลิ่นมันฝรั่งเน่าไหม บางทีแบบทิ้งไว้นานไม่ได้แบบใช้อ่ะ โอ้โหมันเหม็นมากเลยนะ คือมีครั้งหนึ่งแบบ เรา <coughs> ก็แบบตามหากลิ่นในห้องครัว คือเราได้กลิ่นเหม็นเหมือนแบบเหม็นเน่ามากอ่ะ ก็หาหาให้มันอยู่ไหนวะ ที่แท้มันอยู่ตรงชั้นวางพวก มันฝรั่งแล้วก็ หอมแขกนะคะ ซึ่งมันอยู่ข้างใต้เลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็บดบังเนาะไอที่ส่วนที่มันดีๆมันฝรั่งที่เป็นลูกดีๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็บดบังไอที่เน่าๆมันก็อยู่ข้างใต้อะไรเงี้ยค่ะก็ต้องทิ้งทั้งถุงเลยนะคะมันเหม็นจริง เหม็นแบบไม่น่าเชื่อ เธอเป็นผักทำไมเวลาเธอเน่าเธอเหม็นได้ขนาดนี้ เหม็นยิ่งกว่าเนื้ออีกนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวก็ปอกไปจนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวคุณต่อจะเอาไปล้างแล้วก็หั่นเป็นแผ่นๆนะคะ เราเห็นบางสูตรเขาก็หั่นเป็นลูกเต๋าอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลยแต่เราจะหั่นเป็นแผ่นๆอย่างที่เราเคยทำนะ ตอนนี้มันฝรั่งก็ได้แล้วนะเราก็จะมาหั่นเป็นแผ่น ก็จะหั่นค่อนข้างบางหน่อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้เราก็พร้อมที่จะมาทำกันแล้วนะอันนี้คือล้างก่อนที่จะมาหั่นแล้วนะคะดังนั้นไม่ล้างซ้ำจ้ะ เราก็เตรียมถาดนะคะถาดค่อนข้างจะขลังมากเลยทีเดียว ที่ใส่ไปก็คือ น้ำมันมะกอกนะจ๊ะ มือสะอาดแล้วนะ ล้างจานมาสะอาด เอาละค่ะจากนั้นเราก็เอามันฝรั่งมาเรียงๆนะคะ เรียงไว้เป็นแบบข้างใต้เลยอะไรเงี้ย <coughs> คือบางสูตรที่คุณเต่าเห็นนะคะเขาก็จะเอามันฝรั่งไปผัดก่อนหรือบางคนก็เอาไปต้มก่อนมันทำได้หลายแบบค่ะแต่คุณเต่าจะไม่ทำแบบนั้นนะ เราจะใช้วิธีอีกวิธีหนึ่ง ในการที่จะทำให้มันฝรั่งสุกตอนที่อบนะคะ ดีเหมือนกันมีแบบหลากหลายขนาดเราจะได้แบบ จัดได้ มันก็ไม่ต้องยัดได้ขนาดนั้นหรอเนาะ ไม่ต้องเป๊ะประมาณนี้นะคะเสริมๆไปหน่อยให้มันปิดเนาะ คุณต่อก็พยายามปกปกปิดปิดนะคะให้มันแบบ <coughs> มิดชิดให้ได้มากที่สุด <laughs> ตัดเป็นชิ้นเล็กบ้างเอาล่ะแล้วก็โปรยเกลือลงไปเล็กน้อย อย่าเยอะนะเดี๋ยวเค็มเกินไปจากนั้นนะคะเราก็จะเอาเนื้อบดที่เราผัดไว้เนี่ย มาใส่ ลงไป ใส่ลงไปหมดเลยแล้วก็เกลี่ยๆเอาให้มันเท่าๆกัน มันจะมีลักษณะ <coughs> ออกมาเป็นแบบพายแหละ แต่ว่าเป็นพายมันฝรั่งไม่ได้ใช้แป้งแบบนั้น แต่มันฝรั่งมันก็เป็น carb มีความแป้งในตัวของมันอยู่แล้วเนาะ แต่มันดีไง เป็น carb ที่ดีนะคะ ถ้าเรากินในปริมาณที่เพียงพอ นี่ฉันกะทำให้คุณสามีได้กิน <coughs> เขาจะได้ไม่ต้องกินข้าว พอพักหลังเขาก็ไม่ค่อยกินข้าวเท่าไหร่ เขาถึงแบบผอมเร็วกว่าเดิมด้วย นอกเหนือจากการผ่าตัดแล้ว อะไรลูก ฮะ โอเค เอ้ย นางอยากจะกอดอีกแล้วนะจ๊ะ เอาละจ้ะ กอดเสร็จแล้ว แล้วก็มีความวุ่นวาย a little bit นางถึงจะไปนะคะ ใดๆนางก็รักแม่แหละ แม่ก็ดีใจนะ คือนางจะชอบแกล้งแม่ใช่ไหม แต่ว่าเอาจริงๆเวลาให้เลือกว่าจะแบบอยู่กับป๊าป๊าหรือว่าหม่าม้า นางก็จะเลือกหม่าม้า ทั้งที่ป๊าป๊าเนี่ยแสนจะตามใจสุดๆนะคะ spoil สุดๆเลย แต่ว่านางก็เลือกแม่ นางรู้ว่าแม่น่ารักแหละ <laughs> ฉันก็เว้าไปเองนะ คือแม่เป็นคนขี้บ่นปากร้าย แต่ว่าใจดี ก็ไม่ได้ปากร้ายหรอก แต่ว่าขี้บ่นอะบ่นอยู่นั่นอะด่าอยู่นั่นอะไม่จบไม่สิ้นนะคะ แต่ลูกๆทุกคนก็เหมือนแบบสบายใจที่จะอยู่กับเรา <laughs> กับพ่อที่จะแบบเป็นเสียงสองกันนะคะ ป๊าป๊า แม้กระทั่งไอ้มารยำอะป๊าป๊า แต่ถ้าเป็นหม่าม้า มาม่า มาม่า เหมือนกัน ไอ้มินนา ป๊าป๊า มินนานี่เสียงสองแบบ อื้อหือ น่าหมั่นไส้มาก ฉันก็จะแบบบอกว่าแกช่วยเป็นแบบ เป็นเวอร์ชันหนึ่งกับป๊าป๊าได้ไหม แกอย่ามาเสียงสองมาก ฉันหมั่นไส้ เอาละจ้ะ ลองไปทำกันดูนะคะ เมนูนี้ออกมาอร่อยแน่นอน confirm แล้วถ้ายิ่งแบบใครมีสามีเป็นแบบต่างชาตินะ <coughs> ไม่ว่าจะอาหรับ อินเดียแขก ฝรั่ง ฉันว่าเขาก็ชอบเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นเมนูที่แบบ หลายชนชาติเขาทำกันนะ คนไทยก็กินได้ คนไทยก็ชอบ กินครั้งแรกก็ชอบ ขาดไม่ได้เลยก็คือชีสมอสซาเรลล่า นี่ฉันซื้อมาโปรโมชั่น เวลา KhunTao ซื้อชอบซื้อตอนที่มันแบบขาย2แพ็ค แล้วก็ราคาถูก ยิ่งต่ำกว่า 10 เดอร์ฮัมนี่ฉันแบบรีบคว้าเลยนะคะ แต่บางทีซื้อมาเก็บไว้ก็มักจะหายค่ะ เด็กๆมันเอาไปแบบละลายกินเล่นนะคะ ฉันต้องแบบดุอย่างแรงอะถึงจะแบบเลิกกัน แต่เลิกกันได้พักหนึ่งสักพักผ่านไป1สัปดาห์ถ้าแม่ยังไม่ใช้นะคะ มันก็จะหายไปอยู่ดี <laughs> พวกนี้มันชอบท้าทายระบบค่ะ ลูกสาวลูกชายเนี่ย แล้วก็ไอ้มารยำก็เป็นไปด้วย บางทีก็หยิบมาละลายเอง ทำตามพี่ไง ฉันก็ด่าให้สิ บางทีฉันเก็บไว้เพื่อทำเมนูเหล่านี้แหละ อะไรใดๆชีสที่ซื้อมาขอโม้หน่อย ซื้อมาในราคา 9 เดียร์ฮัมเท่านั้น 2 แพ็ค 9 เดียร์ฮัมก็คือ 90 บาทนะคะ ประมาณนี้ ยังไม่เสร็จนะคะ จะเข้าเตาอบเลยไม่ได้ ไหม้เลย มันจะไม่แซ่บ มันจะต้องมีความชุ่มฉ่ำในการที่จะทำให้มันฝรั่งของเรานั้น สุก อร่อย ใส่ไปหมดแล้วหรอมะ ไม่ต้องเก็บไว้หรอก เนาะ ระยะเวลาการอบคุณต่อกะว่าจะใช้ไฟแรงสุดประมาณสักแบบ ไม่แรงสุดเท่าไหร่ประมาณ 180 องศา แต่เครื่องฉันมันก็ไม่มีองศาบอก ฉันก็กะเอา ฉันก็ดูไฟเอาอะไรเงี้ย แล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ 30 นาที แต่ก็ต้องดูเป็นระยะระยะนะคะ เพราะว่าก็เป็นครั้งแรก ที่ทำเมนูนี้หลังจากที่ไม่ได้ทำนานมากแล้วหลายปี ตอนนี้เราก็จะมาตอกไข่ 2 ฟองน่าจะได้อยู่ มั้ง น่าจะโอเคไหม 2 ฟอง หรือ 3 ดี 3 ก็ได้เนาะ 2 มันน้อยไปอ่ะ เพราะว่าปริมาณเยอะเลย นี่ทำไปก็ตื่นเต้นไปนะว่าจะออกมาดีหรือเปล่า สิ่งที่กลัวก็คือมันฝรั่งไม่สุก และไหม้ <coughs> การอบอะค่ะ มันต้องมีประสบการณ์นิดนึงเหมือนกันอะ ต้องคอยดู เพราะว่าถ้าพลาดมันก็อาจจะไม่สุกแล้วก็ไหม้อีกอะไรเงี้ยค่ะ ที่ใส่ไปคือพริกไทยดำแล้วก็เกลือเล็กน้อยนะคะ คือคุณเต่ากว่าที่จะอบได้แบบโอเคอ่ะ ก็ต้องทำบ่อยๆเหมือนกันจนรู้จุดของมันอะ คือบางทีทำตามสูตรที่ ใครต่อใครเขาบอกไม่ได้นะ เพราะว่า เตาอบของแต่ละบ้านอ่ะ มันไม่เหมือนกันจริงๆค่ะ คือเนี่ยก็เป็นเครื่องที่3แล้วเตาอบอันที่3ก็ไม่ได้เหมือนกันอ่ะ เครื่องเก่าคือต้องอบนานกว่าเครื่องนี้ ดังนั้นเราต้องรู้จักเตาอบของเราด้วย ที่ใส่ลงไปก็เป็นนมนะคะ เตาก็กะไปไม่รู้เหมือนกันอ่ะ 2 ถ้วยป่ะ น่าจะได้ไหม ฉันขอโทษนะคะเพื่อนๆ ฉันเป็นคนที่ไม่มีการกะตวง ฉันใช้อารมณ์ความรู้สึกล้วนๆ ซึ่งนมผสมไข่อ่ะ มันจะช่วยให้ มันฝรั่งสุกใช่ไหมคะ ขอเติมนมเพิ่มดีกว่า เพราะว่ามันน้อยไปนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เอาละค่ะ ราดให้ทั่ว มันจะทำให้มันฝรั่งสุก แล้วก็ทำให้สีออกมาสวยด้วยนะคะ สีด้านหน้าที่เพื่อนๆบางทีจะเห็นเป็นสีแบบ เหลืองทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ เป็นเพราะไข่ด้วยนะคะ เติมเพิ่มเข้าไปอีก กลัวว่ามันจะ ไม่สุก ให้ฉันนะคะ แต่ก็อย่าเยอะเกินไปอย่าล้นนะคะ บิสมิลลาห์บิสมิลลาห์ขอให้ออกมาดีนะจ๊ะเอาละค่ะเดี๋ยวคุณเต่าจะเอาเข้าเตาอบเลยนะคะ ลืมจะโปะกีลงไปหน่อยนะคะ คือเพื่อนๆใช้เนยก็ได้นะ แต่พอดีว่าฉันไม่มีเนยฉันก็ใช้กีแทน ข้างใต้ก็มีน้ำมันแล้วนะคะ อันนี้เราก็ใช้กีเพิ่มเข้าไป ด้วยหวังว่ามันจะทำให้อร่อยขึ้นในความรู้สึกของดิฉัน <laughs> มั่วจะมั่ว มั่วอย่างมีหลักการ เดี๋ยวเราจะรู้กันว่ามันจะพังหรือมันจะปังนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือคุณต่อใช้เวลาประมาณ 40 นาทีได้นะ ไม่ได้ใช้ไฟบนเลย มันก็ อะไรนะ เกรียมข้างบนเอง ซึ่งออกมาดีงามมากเลยค่ะ เกือบจะไหม้เหมือนกันดีที่ออกมาดูทันนะ เดี๋ยวคุณต่อจะหั่นให้ดูสัก หั่นว่าสั้น <laughs> ตัดให้ดูแล้วกันนะคะ คิดว่าน่าจะแห้งพอดีแหละมั้ง แต่ก็สัมผัสได้ว่ามันมีความชุ่มฉ่ำอยู่ข้างในนะคะ เวลากินก็กินแบบนี้เลย ไม่ต้องกินกับข้าวก็ได้นะ เพราะมันก็มีแบบคาร์บอะไรของมันอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ย เราก็จะกินแบบกับข้าวนะคะ ก็แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ โอ๊ย ฮ้อนฮ้อน ฉันอยากให้มันออกมาสวยนะ เป็นชั้นสวยงามให้เพื่อนๆดู แต่เอาล่ะ ออกมาอย่างไรก็อย่างนั้นแหละเนาะ พอดีว่ารีบรีบมากๆเลย กลัวไปเข้าคลาสไม่ทันนะคะ โอ้ยข้างในยัง น่าจะต้องการการอบต่ออีกนิดนึงนะ แต่สำหรับบางคนก็โอเคใช้ได้แล้วล่ะ <coughs> แต่ฉันรู้จักพ่อละมุดของดิฉันดีนะคะ มันควรจะต้องนานกว่านี้หน่อยนึง อ่ะเห็นไหมคะ มันจะมีความเป็นน้ำๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวค่อยอบต่อ นี่หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ก็ยังไม่ perfect สักทีเดียว เอาล่ะเดี๋ยวฉันจะใส่กลับเข้าไป อันนี้ก็คือถ่ายเพื่อนๆดูเฉยๆนะ แล้วเดี๋ยวเราจะอบต่อค่ะ แต่ไหนๆก็ไหนๆเนาะ ตัดออกมาแล้วก็ชิมสักหน่อยนะคะ ว่ารสชาติใช้ได้ไหม อร่อยพอดีเลย ดีงามมากเลยค่ะ เพื่อนๆต้องลองไปทำกันดูนะคะ เดี๋ยวคุณต่อจะเอาเข้าเตาอบต่ออีกหน่อยหนึ่งให้มันออกมาดีกว่านี้
แต่ตอนนี้ขอไปยิมก่อนนะคะ ดิฉันเนี่ยไปคลาสสายเสมอเลยพักหลังนี้ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาที่บ้านมาอบต่อค่ะ พอกลับมาถึงนะ คุณต่อก็ทำการอบต่อ จริงๆก็ไม่ได้อบหรอกแค่ตั้งตรงเตาอะค่ะ ให้ข้างใต้เนี่ยมันสุกแล้วก็แห้งขึ้นนะ สรุปก็ออกมาดีงามมากๆเลย พอละมุดติดใจมากกินคนเดียวนี่ฉันว่าเกือบครึ่งถาดละค่ะ แต่ก็ไม่ได้กินทีเดียวนะคะ เพราะว่าคนผ่าตัดกระเพาะเนี่ยเขาจะไม่สามารถกินในปริมาณมากๆได้ในแต่ละครั้ง ดังนั้นต้องแบ่งกินค่ะ และเมนูนี้นะ ทุกคนชอบมาก KhunTao เองเช่นกัน แต่คนที่กินเยอะสุดก็จะมีตาต้ากับพ่อละมุดเนี่ยแหละ แนะนำเลยค่ะเมนูนี้สะใภ้ต่างแดนควรจะไปทำนะคะ ผัวรักผัวหลงอินชาอัลลอฮ์ค่ะ จากนั้นก็ข้ามไปที่เช้าวันใหม่กันเลยนะคะ วันนี้KhunTaoก็ตื่นเช้าเช่นเคยมาทำอาหารให้เด็กๆทานค่ะ คิดมาตั้งแต่เมื่อคืนว่าจะทำอะไรให้ลูกๆกินดี แต่เอาจริงๆก็มาตัดสินใจได้ว่าจะทำอะไรในช่วงเช้ามืดเลย และนั่นก็คือเมนูมีทบอลซอสมะเขือเทศราดข้าวค่ะ โดยปกติมีทบอลเนี่ยKhunTaoมักจะเอามาทำกับสปาเกตตี้ แต่วันนี้เราเอามาทำกับข้าวค่ะ เปลี่ยนบ้างมีทบอลที่KhunTaoใช้ในวันนี้ก็จะเป็นเนื้อวัวนะคะ ซึ่งที่เนี่ยจะมีขายทั้งแบบเนื้อวัวแล้วก็เนื้อไก่ แต่ที่เราลองมาเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบเนื้อวัวมันอร่อยกว่า ลักษณะมันจะดูคล้ายลูกชิ้นนะคะ แต่ว่ารสชาติไม่ใช่ texture ไม่ใช่ เนื้อมันค่อนข้างจะหยาบกว่าค่ะ คือฉันอยากให้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตอะขายลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นไก่บ้าง คือจริงๆที่นี่ก็มีขายค่ะตามร้านไทย แต่เรารู้สึกว่าถ้ามันมีการนำเข้ามาแล้วขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปอะราคามันจะถูกลงมาก เพราะว่าเขานำเข้ามาเยอะเนาะ เราก็เลยมีความปรารถนาว่าอยากให้ลูกชิ้นเนี่ยมันตีตลาดที่นี่บ้างจัง <laughs> เพื่อประโยชน์ของดิฉันเอง ฉันจะได้สามารถหาซื้อได้ง่ายๆในราคาที่ถูกนะคะตอนนี้มีทบอลของเราก็ใกล้จะได้แล้วนะคะ KhunTaoก็ทำการหุงข้าวค่ะ ข้าวที่ใช้ในวันนี้ก็เป็นข้าวอียิปต์ ซึ่งเป็นพันธุ์เดียวกับข้าวญี่ปุ่นเลย การหุงแบบอียิปต์เนาะ ไม่ใส่น้ำมันก็อาจจะใส่เนยใสหรือว่ากีนะคะ เข้าไปด้วย แล้วก็เติมเกลือนิดนึง เมื่อมีทบอลของเราสุกเรียบร้อยแล้วก็ตักออกก่อนแล้วก็พักไว้นะ จากนั้นเราก็จะมาทำในส่วนของซอสนะคะ KhunTaoก็จะใช้กระทะใบเดิมเนี่ยแหละ เพียงแต่ว่าเทน้ำมันออกนะ เก็บไว้นิดหนึ่ง การทำซอสในวันนี้ก็จะไม่ได้จัดเต็มนะคะ จะทำเป็นสูตรลัดๆ ทำง่ายๆเลย เพราะว่ารีบๆ เราก็ใช้ tomato paste เนี่ยใส่ลงไปหมดกล่องเลย แล้วก็ทำการปรุงง่ายๆนะคะ นั่นก็คือเกลือ สเตเวีย หรือว่าน้ำตาล คือโดยปกติKhunTaoจะใช้หอมแขกนะคะ มาผัดก่อน แต่วันนี้เราลดขั้นตอนตรงนี้ แล้วเราก็เลย ใช้สเตเวียแทนความหวานที่ควรมาจาก หอมแขก แล้วก็มีพริกไทยดำด้วยนะคะ เล็กน้อย จากนั้นนะเราก็เติมน้ำลงไปค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้มันก็เริ่มจะกลายเป็นน้ำซอสแล้วนะ KhunTaoก็ใส่น้ำไปค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลเพราะว่าเราจะปล่อยเคี่ยวไปสักพัก แล้วเนื้อซอสมันจะข้นขึ้นค่ะ นอกเหนือจากนั้นฉันก็เติมผงแซบลงไปด้วยนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ผงชูรสอะ มันเหมือนเป็นผงปรุงรสของที่นี่อะนะคะ KhunTaoก็เลยใส่เข้าไปให้มันอร่อยมากยิ่งขึ้นและตอนนี้เราก็จะใส่มีทบอลลงไปเลยนะ ถึงแม้ว่าซอสมันจะยังไม่ข้น เพราะว่าเราอยากให้เนื้อซอสเนี่ยมันเข้าไปในตัวมีทบอลด้วย รสชาติจะได้อร่อยยิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นก็ปล่อยเคี่ยวไปสักพักค่ะ และตอนนี้มีทบอลซอสมะเขือเทศของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะโรยหน้า ด้วยพาสลีย์หรือว่าผักชีก็ได้ค่ะ แล้วแต่เลยเพื่อนๆมีอะไรติดในตู้เย็นก็ใส่ไปโลด มันก็จะทำให้ซอสของเรามีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นตามผักที่เราใส่ลงไปอะเนาะ แล้วก็มีสีสันน่าทานมากยิ่งขึ้นด้วย อีกทั้งยังแลดูเหมือนแบบเป็นอาหารสุขภาพขึ้นมาทันที เพียงเพราะมีผักโรยเล็กๆน้อยๆ วันนี้ทำอาหารเสร็จเร็วกว่าที่คาดนะคะ เลยได้ดื่มกาแฟก่อนที่ลูกๆจะไปโรงเรียน โดยปกติเนี่ยจะได้ดื่มตอนที่ลูกๆไปโรงเรียนแล้ว คือไม่ใช่อะไรบางทีเราอยากนั่งดื่มแบบชิลๆแบบมีความสุขแบบผ่อนคลายไม่ต้องเร่งรีบอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้พอมีเวลาเราก็เลยโอเคชงเลยจ้ะ ช่วงนี้กาแฟก็จะอร่อยมันกว่าปกตินะคะ เพราะว่าเรามีการใส่ผงครีมลงไปด้วย
Are you a happy girl? Who laugh at you? Huh? Get tissue and clean your nose. <laughs> Wait for your sister. Take your sister too. Are you a brother? Tata, come back. Get your sister. Tata, take your sister.
ทุกเช้าและทุกๆวันของมนุษย์แม่ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ จะบ่นแรงบ่นเบาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ
Yellow,
พฤติกรรมของลูกนะคะ
yellow, baby, take your bag.